สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ พบกับบ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับวันนี้วันหยุดครับพี่น้องก็เลย สิมาทดสอบนะครับว่าวจุฬานะครับ ขนาด10เซนนะครับ ผม ให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับ พี่น้อง บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่เนาะพี่น้องครับ ผม อันนี้เป็นสูตรอาจารย์ยอดนะครับ ผม แต่ว่าให้อาจารย์แล้วเบิ้งแล้วนะครับ ผมว่า <laughs> อาจารย์เป็นแต่ขึ้นบ่นะครับ อาจารย์ยอดนะครับ สาย5นะครับ ผม ถามอาจารย์แล้วว่า เป็นแต่ขึ้นบ่อาจารย์ว่าสัตว์ ถ้าบอกว่าปีกเป็นแต่แข็งแท้แล้วว่าสิขึ้นบ่แล้วว่านะครับ จริงๆมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ผม ที่ต้องแก้ไขเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะครับ ผม ว่าสิขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง10เซนนะพี่น้องครับมาครับมาทดสอบกันพี่น้องครับ ครับพี่น้องเฮาสิมาทดสอบกันเลยนะครับ ผมล่มกับบ่ดีพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายล่มก่อนแป๊บนึง เอา3 2ไปไปแล้วไปแล้ว <laughs> ล่มคอยครับ เดี๋ยวถ่าล่มก่อน3 2โอ้ยล่มบ่มี เดี๋ยวรอล่มแป๊บครับ3 2ไปมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยหมุนหมุนล่มกัน เปลี่ยนทิศไปเปลี่ยนทิศมา เนาะ ใช่ละ เดี๋ยวรอแป๊บพี่น้องครับ ฮาสิได้ชมวาวที เล็กที่สุดขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับผม ล่มกับบ่มีพี่น้องเดี๋ยวรอล่มแป๊บหนึ่งนะครับผม เอา3โอ้ยล่มคอยเถอะบ่เป็นตะขึ้น เดี๋ยวเอาไหมผิดพลาด บ่มีล่มนะครับ เอามาแล้วครับไป ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ล่มไปทางไหนกันแท้ปุ๊เนี่ย ฮะ เอานี่ละมาแล้ว เดี๋ยว3 2ไปแล้ว คือจังสีขึ้นอยู่ เดี๋ยวได้ครับพี่น้อง ล่มบดดีนะครับล่มคอย ต้องรอล่มก่อน โอ้ ล่มเมดละ3 2ไป <laughs> เฮ้ยว้าวแทบไม่เห็นว้าว พี่น้องลมกำลังดีครับ3 2ไป โอ้บ่คือ สงสัยต้องได้ใส่หางครับพี่น้อง ลมกาด แปรปรวน เดี๋ยวบ่าวเดสิลองเอาหางมาใส่นะครับว่าสิเป็นยังไงเนาะพี่น้อง รอจะแป๊บนึงครับ ครับพี่น้องเข้ามาใส่หางกันดีกว่าครับ สงสัยคือสิบ่ขึ้นแล้วนะครับผม น่าจะพิสูจน์พี่น้องครับ แต่ว่าอาจารย์ยอดคู่ยอดนะครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นนะครับผม ว่าเด็กก็เลยลองมึง เราบอกว่าเฮ็ดตัวใหญ่ไปก่อนแล้วว่า อย่าเพิ่งไปลัดขั้นตอนนะครับผม เนี่ยครับ ลองใส่หางมึงพี่น้องเพื่อขึ้นนะครับผม นี่ครับ บ่าวเดชจะใส่หางนะครับผม ลองมือครับพี่น้องเพื่อขึ้นนะครับ ใส่หาง ไปครับพี่น้องไปใส่หางกันครับผม ยาวเติบ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลองใส่หางกันนะครับ ว่าสิเป็นยังไงนะครับผม สงสัยผิดสูตรครับบ่ขึ้น ลองมือพี่น้องครับ เพื่อขึ้นหน้าผม นี่ครับหาง มาเด็กกับเสียแปะนะครับ เนี่ยครับผม ฮะพี่น้องมาลองมือครับ ใส่หางสิขึ้นบ่ รอชมครับพี่น้องใส่หางนะครับ ไปพี่น้อง ใส่หางนะครับผม3 2ไป <laughs> เซล ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นจังสี่วะ พี่น้องใส่หางครับ เอาไหม โอ้คือเป็นจังสี่ เดี๋ยวแก้ไหมพี่น้องลองกัน เอาครับไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ บ่เดี๋ยวไปล่องมาก เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขึ้นครับพี่น้องครับมันตัวน้อยนะครับผม <laughs> นี่ครับผม ใส่หางแล้วก็บ่ขึ้นเนาะครับผม จักเสียจังไดเนาะครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มาล่องนะครับวาวขนาด10เส้นนะครับผมสูตรอาจารย์ยอดนะครับสาย5นะครับผม อาจารย์ยอดเพิ่นเฮ็ดขึ้นนะครับผมแต่บ่าวเดมาเฮ็ดบ่ขึ้นพี่น้องนะครับผม น่าจะผิดพลาดนะครับผม อาจารย์เพิ่นว่าหัวมันนี่ต้องกงกว่านี้นะครับผมแล้วก็ปีกต้องอ่อนกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้านะครับบ่าวเดก็สิค่อยๆพัฒนาไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดครั้งแรกนะครับผม กับบ่ขึ้นนะครับผม ตัวน้อยโพดเนาะพี่น้องแต่ว่า50เส้นบ่าวเดเฮ็ดขึ้นอยู่ครับผมแต่ว่า10เส้นบ่ขึ้นครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผมคลิปหน้านะครับบ่าวเดก็สิค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม อาจจะขึ้นเนาะพี่น้องเทื่อหน้าเนาะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามพุ่นว่าวสองห้องเฮาถอดทางก็ขึ้นอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับบ่าวเดก็สิเก็บไว้ครับพี่น้องครับ ตัวแรกเนาะพี่น้องเฮ็ดตัวน้อยปานบ่เคยเฮ็ดว่าตัวน้อยปานนี้จักเทื่อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดติดตามนะเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายสวัสดีครับ